สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้าน คลิปนี้ผมมาเปิดแพ็คให้ดูนะฮะ แต่ก่อนอื่นครับมาดูกิจกรรมครับ มี Match Day ครับ ผมจะ guideline ให้ครับ ผมเข้าไปเลือกมาแล้ว ผมเลือกบาเยิร์นทั้งสองอันนะฮะ อีกอีกสองอันผมเลือกบาร์เซโลนานะครับ ชนะทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ที่ผมเลือกไป โอเคครับ มีกิจกรรมอื่นๆก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยนะครับ มี Event Mode มาใหม่นะครับ มาเล่นรับ Special Training ครับ รับ จี พี อย่างเยอะครับ อย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยนะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวมาดูแพ็คที่จะเปิดกันมั่งครับในวันนี้ เอาฮะ มีบล็อกดอมาใหม่ครับ บล็อกดอ โอ้โห ใครชอบนี่อย่าลืมมาเปิดนะฮะ มีเนมา มีวารานอย่างเยอะเลยฮะ ลองเข้ามาดูครับ โอ้โห เนมา เคน อะไรพวกนี้ฮะ ใช้ จี พี เปิดได้ครับ ใครชอบก็อย่าลืมเข้ามาเปิดกันด้วยครับ แพ็คที่จะมาเปิดกันในวันนี้ครับ มีชาลเก้แล้วก็บาเยิร์นมิวนิก บาเยิร์นมิวนิกผมไม่ได้เน้นใคร เพราะว่าได้ใครก็ได้ครับ ทั้งหมดนี้ เพราะผมมี full team บาเยิร์นครับ ใครก็ได้ครับในนี้ ถือว่าอย่าให้ซ้ำอย่างเดียวครับ ถือว่าคุ้ม โอเคครับผม ไหนๆก็จัดกันเลยครับ ไม่มีสูตรไม่ต้องรีรออะไรทั้งนั้นนะฮะ จัดด้วยความเร็วเลยครับ เปิดมาครับ คนแรกจะไปที่ใครครับ ใครก็ได้ครับ เปิดมาครับ โอ้โห เสื้อสีเขียวแบบนี้ฮะ ใส่เสื้อเบอร์หนึ่งก็นอยเออร์ครับ โอ้โห ตัวแรกก็ออกเลยครับ ประตู น่าจะเหนียวมากๆครับ ผมมีแค่ base player นะ โอเค ได้ตัวนี้มาก็ถือว่าไปแทน base player ได้ครับ โอเคครับผม ตัวถัดมาครับ เปิดเลยครับ ไม่รีรอครับ เปิดมาครับ จะได้ตัวอะไรครับ อย่าได้ตัวซ้ำอย่างเดียวครับ ถือว่าไม่เกลือแล้วครับ ถ้าไม่ได้ตัวซ้ำนะครับ เอาฮะ เตะเท้าขวารองเท้าสีขาวใส่เสื้อเบอร์ยี่สิบสี่ครับ โตลิโซ่ฮะ โอ้โห กองกลาง ตัวนี้ค่อนข้างดีอยู่นะ ครบเครื่องเลยครับ โอเคครับผม ท้ายคลิปเดี๋ยวผมเอาไปยืนให้ดูนะฮะ ว่ายืนแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะฮะ เอาครับ อีกตัวหนึ่งครับ ตัวที่สามครับ เปิดไปครับ โอ้โห เปิดมาครับ ใครก็ได้อยู่แล้วครับ อย่าซ้ำอย่างเดียวฮะ เปิดมาครับผม เตะเท้าซ้ายรองเท้าสีเหลืองแบบนี้ฮะ ใส่เสื้อเบอร์สิบเอ็ดครับ ดักลาสคอตต้าฮะโอ้โห ตัวนี้น่าลองครับ นี่ฮะน่าลองมากๆครับ เดี๋ยวเอาไว้ไปรีวิวให้ดูนะฮะตัวนี้น่าสนใจ โอเคครับ แหมทองเหลือเศษๆอยู่สองร้อยครับเดี๋ยวลองเปิดเชาเก้ศูนย์สี่ดูครับ โอเคครับเดี๋ยวจะลองเปิดดูครับ ไม่ดีรอครับ จัดกันเลยดีกว่าครับ เปิดมาครับ โอ้โหจะได้ตัวอะไรครับลองเปิดดูครับ นี่ฮะเตะเท้าซ้ายรองเท้าสีเหลืองครับใส่เสื้อเบอร์ห้าครับ เขาคือใครเอ่ยครับ มาตินยา นาตาซิสนะฮะ โอ้โหได้กองหลังมาหนึ่งตัวครับ เป็นบอลดำครับยังดีครับไม่ได้บอลทองครับเปิดอีกครั้งหนึ่งครับขอเปิดอีกครั้งหนึ่ง เอาฮะเปิดไปครับ ตัวนี้จะได้ใครครับขอเป็นศูนย์หน้าเอามารีวิวสักคนนะฮะ เปิดมาครับ เตะด้วยเท้าซ้ายรองเท้าสีเขียวใส่เสื้อเบอร์เจ็ดเป็นบอลดำนะครับ เขาคือ มาร์คอุดนะฮะ โอ้โหเป็นศูนย์หน้าเดี๋ยวลองเอามารีวิวกันครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างครับ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ